แม่แก้วขอบคุณญาญ่าพาเที่ยว ณเดชน์ทนไม่ไหวถึงกับเข้ามาแซว อิจฉาแม่ เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ความฟินให้กับแฟนๆอีกครั้ง เมื่อแม่แก้วสุดารัตน์ครับโพสต์รูปผ่าน ไอ จี แก้วจัง พร้อมกับข้อความกับว่า บรรยากาศประทับใจ ขอบคุณคุณญาญ่า พาแม่เที่ยวนะคะ ดันหนุ่มณเดชน์เองนะครับถึงกับเข้ามาแซวแม่แก้วว่า รู้สึกอิจฉาแม่ตัวเองยังไงก็ไม่รู้ งานนี้แฟนๆที่ติดตาม ไอ จี ก็เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ อาทิบอกว่าเอ็นดูคนอิจฉาแม่ โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูจังค่ะแม่แก้ว ภาพนี้สวยมากเลยค่ะ ในงานนี้ครับหนุ่มณเดชน์นั้นมีความอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียวจ้า อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ